ข่าวค่ำในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ซึ่งตลอดทั้งวันนี้นะคะ เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของบรรดาประสบกนิกรที่ต่างร่วมเดินทางมาแสดงความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคต หนึ่งในประสบกนิกรชาวไทยพูดทั้งน้ำตาค่ะ บอกว่าหลังจากทราบข่าวรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก นับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้งในเดือนตุลาคม กลายเป็นเดือนตุลาคมแห่งความโศกเศร้าของประสบกนิกรชาวไทย รู้สึกเสียใจจนไม่สามารถบรรยายออกมาได้ ยังคิดถึงทุกภาพความทรงจำดีๆ และพระราชกรณียกิจที่ท่านเคยทำไว้ ตั้งใจจะส่งท่านให้ถึงที่สุด ขณะที่จังหวัดสตูลมีประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะผู้ที่เคยมีโอกาสได้เข้าเฝ้าและถวายงานอย่างใกล้ชิดกับพระองค์ท่าน คืออาจารย์ลินจงโกยะวาทิน หรือป้าลินจงวัย แปดสิบ ปี เป็นช่างภาพหญิงแห่งเมืองสตูล เล่าทั้งน้ำตา บอกว่าตลอดชีวิตในเส้นทางช่างภาพ ตนรู้สึกภาคภูมิใจอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ได้มีโอกาสถวายงานพระฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระพันปีหลวงเมื่อทราบข่าวเหมือนสูญเสียแม่อีกครั้ง พระองค์คือร่มโพร่มไทรของคนไทย ส่วนคุณยายเกิดชินสุขอายุ เก้าสิบสอง ปี เป็นชาวบ้านใหม่สามัคคีจังหวัดนครราชสีมา เล่าว่าเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้ไปรับเสด็จพระพันปีหลวง และในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย ทรงเสด็จมาเยี่ยมเยือนราษฎรชาวพิมาย ตอนนั้นตนอายุ ยี่สิบสอง ปี อุ้มลูกชายตัวเล็กๆไปนั่งรอรับเสด็จ ท่านทรงทอดพระเนตรเห็นอุ้มลูกมาด้วย ก็ทรงมีพระเมตตาเดินเข้ามาถามว่าลูกอายุเท่าไหร่ ตนตอบไปว่าอายุได้หกเดือน พระองค์ทรงยิ้ม ทรงพระสิริโฉมงามเป็นอย่างมาก ในหลวงก็เช่นกัน รู้สึกปลาบปลื้มอย่างมาก และเมื่อทราบข่าวการสวรรคตของพระพันปีหลวง ก็รู้สึกใจหาย ตนและครอบครัวขอน้อมถวายความอาลัยแด่พระองค์ท่าน ส่วนที่จังหวัดตรังบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ประชาชนสวมใส่เสื้อผ้าสีดำเพื่อถวายความอาลัยพระพันปีหลวง นายสมบูรณ์กาญจนพิรมอายุ หกสิบเอ็ด ปี เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขียงชวนชิม ซึ่งภายในร้านได้ติดพระฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระพันปีหลวง ภายในร้านกว่า สองร้อย รูป นามสมบูรณ์ เล่าว่าตนสะสมพระฉายาลักษณ์ของทั้งสองพระองค์มานานกว่า แปด ปีและเมื่อเช้าทราบข่าวรู้สึกเสียใจอย่างหาที่สุดมิได้ นับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เพราะพระองค์เป็นที่รักของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ